ทริปนี้เราก็จะไปกางเต็นท์ที่กระต่ายเมาท์เท่นวิว ด่านช้าง สุพรรณบุรีกันค่ะ บรรยากาศจะดีขนาดไหน จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันนะ
I know you told your friend you're not okay.
คะ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
กางก่อนไม่ค่อย กางเสร็จค่อยต่อก็ได้มั้ง
พอ
เท่าไหร่คะ
เพลียเลย ไม่ได้นอนมาด้วย ทำไมอ่ะ มันเพลียไม่ได้นอน
วันนี้เราไม่อยู่เต็นท์ตัวเองนะคะ ไปสวีทกัน
เอาจนว่าจะ เดี๋ยวจะส่งเขานอนอยู่
โอ้ยปั๊มปั๊มมา ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊มปั๊มคืออย่างผมบ่เข้าใจ
พูด พูดสีไง เออ เอาชนแก้วหน่อยทุกคน
ผ่าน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 ได้ใช้ได้เลยดาว
แสดงว่าถ้าพี่ถ่ายแล้วพี่จะชนแก้ววันนี้วันนี้พี่ดาวได้วะ
กูกำลังนั่งคิดอยู่จะพูดอะไรดีวะ กดซับให้นี้มาก็ได้
ช่องอะไรอ่ะ
หลอกผู้ติดตาม
หนีไปแคมป์
หลอกผู้
ฮะ
หนีไปแคมป์
ติดตาม
หนีไปแคมป์
คุ้นอยู่นะ แหมคุ้นอีกแล้วเหรอ
ต้องดูถ้าดูใน TikTok อะถึงจะคุ้น
เพราะว่าแกเล่นว่ามันขับรถขึ้นยากมากมันเป็นชันชันอะไรวะ เชียงใหม่หรือน่านวะเชียงใหม่ ดอยดอยดอยบอแมน หล่อนะจ๊ะ
ตั้งแต่สมัย
สมัยเด็กๆหรอ
เออ เรียบเลยเก้ายี่สิบ
สมัย
ทีนี้หนูไปกินเนาะวุ้นเส้นอะไรวะใส่วุ้นเส้นกับไอ้เขาเรียก ตีนไก่ มันแซ่บ มันมันแซ่บอยู่ได้เฮ้ย มันมันให้มันให้แบบพริกเนาะพริกจี
อ๋อ แต่กุ้งไม่กิน <laughs> ก้อนดิ อันนี้เราก็รอนานแล้ว
นั่งดูดิ
แข็งปักเลย เฮ้ยทำไมแข็งจังอะ
แข่งเกินเนาะวันนี้แหละพอดีแล้ว
แข็งมากเลย
อืม
พอดีเลย
หมูเยอะจัด
เป็นเตานี่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เตาทองเหลือง
ตบอันนี้
เกรงใจมาก มันเกะกะไงใช่อะไร
ยังยังสีดีอยู่ใช่ไหม
สีดีอยู่ตัวนั้น
ลูกชิ้นกินไม่ได้หรอให้มาให้มากิน
ช่วงเช้ามืดฝนตก ตื่นมาบรรยากาศดี ทำให้เจอสายหมอก ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศลานด้านล่างกันนะคะ ที่นี่ก็จะมีสะพานยื่นออกไปให้ได้ถ่ายรูปสวยๆ ขอบอกว่าที่นี่ลานกว้าง เดินไม่หมดจริงๆค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเราจะพาไปดูลานที่นี่บรรยากาศที่นี่แล้วก็ห้องน้ำที่นี่นะคะ ไป อันนี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ โอ้บรรยากาศมีหมอกตรงนั้นด้วยนะข้างหลัง ลานเขียวมาก ออกไปข้างหลัง ที่นี่ฝนตกก็ไม่แรงนะวันนี้ ตกปกติ ไม่แรงมาก ใช่จะมีหมอกจางๆข้างหลัง
นี่ ทางลงอยู่ไหนอะ ที่นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เป็นสะพานยื่นออกไป ลานที่นี่จะมีสามชั้นนะคะชั้นชั้นล่างสุด ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เนาะอ๋อมีสี่ชั้น บ้านพักตรงก็จะมีหลังนู้น บ้านพักทั้งหมดมี ทั้งหมดห้าหลังเนาะไอ้สี่หลัง มีหลังนี้แล้วก็หลังข้างล่างสองหลังแล้วก็ทางนี้หลังหนึ่ง อุ้ยแต่เราชอบหลังนั้นอะ มันแบบว่าส่วนตัวมากเลยหลังนั้นอะ เออ
อยู่ไกลกว่าเพื่อนมันเป็นเหมือน
อยู่ไกลกว่าเพื่อนเลย
เหมือนบ้านของคิด
ใช่ โอ้ตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยที่นี่ เขียวมากเลย แต่เราจะเลือกกลาง ชั้นที่สี่นะคะ
เป็นบนสุด
ชั้นบนสุดเพราะว่าขี้เกียจขนของลงไป แต่เราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีหลายจุดเลยเนาะ มีจุดนู้น จุดนู้น จุดล้างจานก็จะมีหลายจุดเหมือนกัน ห้องน้ำ ตรงนู้นแล้วก็มีด้านนี้ ด้านนี้แล้วก็มีด้านนู้นข้างล่างนู้น มีหลายจุด
หมอกหมอก
โอ้ดูหมอกอุ้ยนี่ตรงนี้ไง <laughs> มันมันเหมือนเพิ่งมาเนาะตะกี้มันยังไม่ชัดขนาดนี้ เราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ไป ห้องน้ำหญิง มีทั้งหมด สามห้อง อ่าห้องน้ำชายสองห้องแยกชายหญิงนะคะ ที่นี่คือจุดล้างจาน ถังขยะ ห้องน้ำชายจะมีสองห้อง ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมจะอยู่รวมกันค่ะ ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาทแล้วก็จะมี บ้านเช่าไม่แน่ใจว่าราคาวันธรรมดาสองพันใช่
สองพันวันธรรมดา ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่น่าจะสองพันสอง
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็สองพันสอง ส่วนส่วนที่จอดรถจอดไกลๆตรงนู้นนะคะแล้วก็เข็นรถขนของมาเอา ใช่ตรงนี้ก็ส่วนกลาง นี่ถ่ายหมูกระทะให้เขาดูหน่อยมีอะไรกินบ้างที่นี่ หมูกระทะหมูจุ่มเมี่ยงปลาเผาบาร์บีคิวสั่งได้เลยนะ เบอร์ตรงนี้เลย
ส่วนกลางหมด
บอกไปแล้ว นี่เรากางตรงนี้ เพราะว่าขี้เกียจขนของ <laughs> บรรยากาศ ตอนนี้เราก็มานอนเล่นใต้ต้นไม้นะคะ แดดร้อนมาก ปิดได้
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And